ว่าตรงไหนวะไอ้เหี้ย
ใครถือไทยเลย
สวัสดีครับ สวัสดีหนุ่มแม่แซมไซครับนะครับนี้ครับ ก็ทริปนี้ก็ไม่ไม่ค่อยมีอะไรครับก็มา ทำการประชุมไป เปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะครับ ใครมีชื่อช่องที่น่าสนใจก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ครับตอนนี้ก็ประชุมอยู่กับทีมงานนะครับ นี่ครับ ไม่ได้เช็คกล้องอะไรครับ ถ่ายแบบธรรมดานี่นะครับ ปิดหน้าทำไมครับ นี่ก็ตากล้องของเรานะครับ นี่ตากล้องของเรานะครับ
โอ้
ฉายามันนะบางบางนัดบอก
บอย เออ
อันนี้บางนัดนะฮะอันนู้นก็ บางเคนสายเติมนะบางเคนสายเติมนะฮะบางเคนสายเติม นี่ก็นี่ครับ ช่างบอลอะไรยืมนะ ช่อง YouTube ของเขาก็ช่างบอลอะไรยืมนะพี่น้องนะ
มันสูงจนเริ่ม
ผมก็ฉายาเหมือนเดิมครับแทนนี่กรีสกอตนะ ผมก็มี YouTube เป็นของตัวเองเหมือนกัน น้องแทน Channel นะฮะเข้าไปติดตามกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนช่องใหม่นะครับก็มันมีชื่ออยู่อันนึงครับที่ผมสนใจก็ ช่องนั้นนะครับบอล
ผู้เอาขี้ข้านอีสานอินดี้
นั่นนะครับผู้บ่าวขี้ข้าอีสานอินดี้นะฮะ ใครมีชื่อที่น่าสนใจก็คอมเมนต์มา กันหน่อยนะครับเผื่อว่าผมสนใจอยากเปลี่ยนนะครับตอนนี้ก็กำลังปวดหัวเรื่องชื่อใหม่นะครับชื่อช่องใหม่ชื่อเพจใหม่นะครับ ผมก็จะจะถ่ายแบบ แนวบ้านๆหากินแบบบ้านๆ มันก็ไม่มีไม่มีอย่างดอก ผมก็พูดพูดลาวไม่ค่อยคล่องหรอก
ไม่ค่อยคลอง
<laughs> ผมพูดลาวไม่ค่อยคล่องนะ
ไม่ค่อยคลอง
อ่ะผมเป็นคนสวยนะสวยเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
มันมันเป็นสวยธรรมดานี่นี่มันเป็นสวยแต่งนี่ <laughs> ก็ขอขอไอ้คำพูดของโจโซเชียลด้วยนะฮะ
มึงมันบ้า
ขออนุญาตพี่โจนะ
มึงมันบ้า
อย่าบ้าเหมือนกูกันละกัน
ครับใครมีชื่อก็คอมเมนต์มาได้นะครับใครดูคลิปนี้นะครับ เอา ไงทีวะ
เอ็กอยู่นั่นเลย
ก็ในซองเนี่ยเนาะบีบีอ่ะเดี๋ยวมันไปว่าโอ้ยรอเถอะวะ
รอ
ไอ้เหี้ย ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็มีแค่นี้นะครับ จะฝากทุกคนคอมเมนต์ชื่อมาให้ผู้ผมหน่อยนะครับ ผมจะเปลี่ยนเลยนะครับผมจะแล้วผมจะเอาไปพิจารณาว่าจะเอาไหมครับ
พิจารณา
ครับเดี๋ยวก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับบ๊ายบายสวัสดี
ครับ เออ บ๊ายบาย
เนี่ย
ครับ
ยัง
เนี่ยไอ้ไปซอกคุยไหม
ยังไม่